กาลครั้งหนึ่ง ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมทุ่งนา มีเป็ดน้อยสีเหลือง ชื่อว่า ปุ๊กปิ๊ก เขาเป็นเป็ดตัวเล็กแสนสดใส ชอบวิ่งเล่นกับเพื่อนๆ และทุกเย็นมักจะออกมายืนริมบึง มองไปยังทุ่งนากว้างใหญ่สีเขียว ที่ลมพัดไหว วันหนึ่ง ขณะที่พระอาทิตย์กำลังคล้อยต่ำ แสงสีทองอาบไปทั่วทุ่ง ปุ๊กปิ๊กเห็นวัวตัวอ้วนท้วมลายขาวดำ เดินเคี้ยวหญ้าอย่างสง่างามกลางทุ่งนา รูปร่างใหญ่โตของวัวทำให้ปุ๊กปิ๊กตะลึง เขามองตัวเองที่เล็กกระจิตริด แล้วก็ถอนหายใจ ถ้าเราได้ตัวใหญ่เหมือนวัวก็คงดี จะได้ดูสง่างาม ไม่ตัวเล็กแบบนี้ ปุ๊กปิ๊กคิดในใจด้วยความอิจฉา ด้วยความอยากลอง เขาจึงหันมาหาวิธีทำให้ตัวเองใหญ่ขึ้น ปุ๊กปิ๊กสูดลมหายใจเข้าเต็มปอด แล้วพองตัวให้โตที่สุด ฮึบ ฮึบ ปุ๊กปิ๊กพยายามพองตัวจนแน่นแก้ม หน้าแดงก่ำ หัวใจเต้นแรงจนเริ่มหน้ามืด เพื่อนๆเป็ดที่อยู่ใกล้ๆมองเห็นก็ตกใจ ก่อนจะพากันหัวเราะ ปุ๊กปิ๊ก เจ้าทำอะไรนะ ฮ่าฮ่าฮ่าใช่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องเหมือนวัวหรอกนะ เสียงเพื่อนๆดังขึ้น บางตัวรีบบอกด้วยความห่วงใย หยุดเถอะปุ๊กปิ๊ก เดี๋ยวก็หายใจไม่ออกนะ ปุ๊กปิ๊กหยุดหอบแฮกๆ แล้วมองหน้าเพื่อนๆด้วยสายตาสับสน เพื่อนตัวหนึ่งพูดขึ้นเบาๆ แต่ชัดเจน ว่า ปุ๊กปิ๊ก เราทุกตัวไม่จำเป็นต้องเหมือนใครหรอก ความพอดีในแบบของเราเองต่างหากที่สำคัญที่สุด เป็ดน้อยนิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วจู่ๆก็หัวเราะออกมา ความอิจฉาที่แบกอยู่ในใจหายไปทันที เขาหันไปมองวัวอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่ด้วยความอยากเป็นเหมือน แต่ด้วยความชื่นชมในความต่าง ใช่แล้ว เราคือเรา การเป็นตัวเองก็ดีที่สุดแล้ว ปุ๊กปิ๊กพูดพร้อมยิ้มกว้าง